โอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย โอ้ยมันจะผ่านไปได้ยังไงวะโอ้ยโอ้ย เอ้ยอย่าหัวทิ่มอย่าพึ่ง โอเคเขาขึ้นล้อ โอ้มันยากจังวะตรงเนี้ย จะยากไปไหน จะเล่นท่าอีกเหรอธรรมดามันก็จะไม่รอดเหรออุ้ยจะถีบขา จะปล่อยขาหาพี่เหรอ ปล่อยขาจะเอาขาที่ไหนปันไปฮึบเอ้ยโอ้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ตรงนี้กูจะผ่านไหมวันนี้จะผ่านไหม เงยหน้าละกันโอ้โหสงสัยจะแรงไปเอาใหม่เอาใหม่เบาๆทีนี้เบาๆ เบาๆเลยนะ เบาๆเลยนะฮึบ เอ้ยได้แล้วเฮ้ย เพลงมึงจะเฟดเอาให้ดูสิ้นหวังทำไมวะ หากคุณกำลังหาร้านขายเกมคุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีเกมมากมาย ทั้ง Steam Wallet หรือเติมเกมออนไลน์ ก็สามารถจับจองกันได้ง่ายๆที่ Game Feeling ฟิลทุกความสุขสนุกทุกการเล่น อย่าลืมหันมาเล่นเกมแท้กันเยอะๆนะฮาว เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ เป็นไงกันบ้าง ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ด้วยความที่ไม่ได้เจอกันนาน เราจึงจะมาเล่นเกม ชื่อเกมอะไรวะ <laughs> เดี๋ยว ลืมชื่อเกม นี่ไง เกมอยู่บ้าน Trial Freestyle นะครับ อยู่บ้าน ผมไม่รู้มันอ่านว่าอะไร น่าจะอ่านว่า Urban นะครับ Urban ซึ่งเกมนี้ผมก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มาติดอยู่ที่ด่านเนี้ย ไอ้ด่านเมื่อกี้เนี้ยที่ผม Concrete Kiss เนี่ย ชื่อด่านชื่อ Concrete Kiss นะครับ คือการจูบพื้นนั่นเอง เราจะมาลองเล่นกัน สามารถปรับแต่งเครื่องยนต์ได้ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าจะซื้ออันนี้มาแล้วนะครับ โอเค ส่วนเรื่องของทรงรถนี่ต้องนี่เลยครับ สีแดง บาย เหลืออยู่500 โอเค เราจะมาเริ่มด่านนี้กันใหม่ ตำรวจจะเห็นว่ามีตำรวจอยู่3คนนะครับ มอง เอาไฟฉายส่องหาอะไรก็ไม่รู้ว่าคนนึงก็เอาปืนเล็งเราอยู่นะครับ วิธีการบังคับก็คือกดลูกศรขึ้นซ้ายลงขวา กดขึ้นจะเป็นการ ขับไปอย่างนี้ครับ ซ้ายขวาจะเป็นการ เอา ตำรวจ <laughs> ทำอะไร เอา เรามาดูพฤติกรรมตำรวจ เอา อ๋อ เอ็กซ์ไซส์ ตำรวจเอ็กซ์ไซส์ครับ โอ้ย ตำรวจไม่โง่มากเลย มองไม่เห็นเรา เอ้ย โอ้ย ไอ้นี่มันดักตั้งแต่เมื่อไหร่วะอย่าดัก หลบไป หลบไป ชนตำรวจ ตรงนี้ครับ ที่ผมไม่ผ่านเมื่อกี้ ผมต้องทำการฮึบมาเอ้ย เอ้า รอบนี้ผ่านปะ รอบเดียวผ่านเลยทั้งนั้นครับ โอเค ขึ้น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  ขึ้น ขึ้นดิเอ้ย ล้อไม่มีแรงหรือไง โอเค พีไซอิม โอเคเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โหไม่ใช่แล้วอย่างงี้ไม่ใช่แล้วหลบไปน้อง highest jump อุ้ยโอ้ ลงมาหลังแอนเลยเอาใหม่เอาใหม่ ค่อยไปค่อยไปฮึบ โอ้ยพัง เฮ้ยตรงนี้ต้องข้ามรถตำรวจเอาตำรวจมึงเลงปืนผิดที่อีกแล้ว งานหยาบเหลือเกินครับเกมนี้ โอเคเอาหันแล้วเหรอ เยี่ยม คะแนนได้เท่าไหร่ครับ อ้าว3ดาวโอเค Lost Avenue โอเคมาเริ่มที่อันนี้กันครับ รู้สึกว่าเป็นด่านออฟฟิศหรือเปล่าเห็นในรูปเมื่อกี้นี่ออฟพงษ์พัฒน์นี่ไง ปีนเข้าแผงโซลาร์เซลล์เอามีเฮลิคอปเตอร์โอ้โหอุ้ยโอ้ยอะไรจ้ะโอ้โหว่าจะไม่ล้มแล้วนะ มีฮอด้วยอุ้ยนาทิม นาทิมนาทิม ปึ๊บใจเย็นน้องใจเย็นน้อง ไต่มาทางนี้ครับลงกรงสัตว์ป่าตรงนี้จะงานหยาบหรือเปล่าไม่หยาบเราค่อยๆขึ้นไปเราจะแอนตัวไปข้างหน้าตรงนี้เราต้อง มาข้างหลังอย่างนี้ครับมีการเล่นท่าโอ้ โอ้ยหน้าอกกระแทกกับ ขอบ สังกะสีเฮ้ยอัดขึ้น ไปยังไงวะ มันไปได้หรือเปล่าเนี่ย อุ้ยโอเคเอามันให้ลงเหรอวะเอา <laughs> โอเคอาจจะอย่างนี้ก็เป็นได้อุ้ยขึ้นได้แล้วเว้ยรถไฟรถไฟอย่านะ โอเคขึ้นท่อไปครับขึ้นท่อ อุ้ยเอ้า <laughs> มีดักตรงนี้ก็ไม่บอกโอ้ยตกอุ้ย <coughs> ให้ตายเหรอป้าช่วยทำพื้นโอเค ขึ้นไปข้างบนครับ มีถุงเก็บเงินให้เป็นระยะระยะนะฮะซึ่งจะณจุดนี้เราต้องค่อยๆไต่ขึ้นไปครับ ป้าหลบไปดิโอเค ฮึบ โอเคมี checkpoint แล้วไปเอ้ยเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ากระแทกหน้าจากนั้น ไอ้นี่มันอะไรวะมันคืออะไรวะ เอ้าหัวทิ่ม มัน <laughs> ต้องทำไงครับเดี๋ยวอย่างนี้หรือเปล่า นี่โหเก่าเกมอ่ะ ขับทะลุออฟฟิศ เอ้ยมี slow ด้วยโอ้โหมีฮออยู่ข้างนอกฮอพวกนั้นมันกำลังตามจับเราอยู่นะฮะ อึ๊บ เฮ้ยรถไฟโอ้โห ชินกันเซ็นโอ้ย เก็บตังค์อดเก็บตังค์เลย ยังไงถึงไหนแล้วอ้าวผ่านแล้วเว้ย ได้2ดาวอ้าว ต้องเก็บอีก4ดาวเพื่อมาด่านนี้ครับเดี๋ยวทำไมแมปพวกนี้เรายังไม่ได้สักดาวเลยครับ เดี๋ยวเราลองมาดูแบบนี้ก่อน คืออะไรครับ ไป ฮึบ ตื่นดึง ไม่ถึง ลงน้ำไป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 เครื่องไม่มีแรงหรือไง ไปดิ ไป เอ้ยโอเคเอา ผ่านมาแล้วยังหน้าจุ่มพื้นอีกให้ตายเหอะ เก็บถุงเงินไม่ได้ ต้องเก็บดาวอีก4ดาวนะครับเพื่อปลดล็อกด่านต่อไปมาติดอะไรตรงนี้บ่อยๆวะ ไม่เข้าใจอ่ะเดี๋ยว นี่ไงเอ้า อะไรนักหนาวะ อะไรนักหนา เอาหัว <laughs> ถอดหมวกแล้วปาใส่ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนเอ้ยอย่าล้ม โอเคไป อย่าล้ม ยังมายืนทะเลาะอะไรกันตรงนี้ คนจะขับจะขี่ ฮึบ อึบอย่าละ อะไรทำไมมันแผ่นดินไหววะ แผ่นดินไหว โอ้โหแผ่นดินไหวมีหน้าสันตโลโอ้ยเหล็กเส้นทิ่มหน้า งานหยาบเลยทีนี้ งานหยาบแล้ว โอ้โอ้เหล็กเส้นเหล็กเส้นเป็นเอ้ยโอเคขึ้นไป ยกล้อเข้าไปครับจะทำให้ศูนย์ถ่วงของ รถเนี่ย มันสมดุลเอ้าอดได้เหรียญเงินอีกแล้ว เฮ้ยใครเข้ามาเก็บขยะแถวนี้ โอเคไปเฮ้ย hotel เฮ้ยเชื่อ <laughs> มึงดัก ทำไงอะเอ้ยโอ้ อ๋อต้องเล่นไม้กระดานโอเคเอาใหม่อย่างนี้สินะแรมอยู่ โอ้ไม่ใช่ขับทะลุได้ตลอดเวลาเหรอวะ โอ้ต้องมีการชะลอด้วยครับชะลอความแก่ โอเคเฮ้ยอะไรตามหลังมาวะ รู้สึกมันมีอะไรบางอย่างตามข้างหลังมาครับมันคืออะไร ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยโอ้โหใช้เวลาเป็น1 นาที เฮ้ย4 ดาวพอดีเลยอะโหยแรมว่า ชอบชอบชอบ4 ดาวพอดีเลยครับด่านไหนวะ อันนี้โอเค ด่านถัดจากออฟฟิศเมื่อกี้นะครับ โอเค วันเดือนปียกล้ออุ้ย ไม่น่าเลย ทะลุกล่อง ทะลุ นี่มันด่านอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยรถแม่ง โอ้ยมีรถไฟด้วยชินคันเซ็นโอ้โหโอ้โห นี่มันกระเซ็นแล้ว <laughs> นี่มันรถไฟกระเซ็น โอเคขึ้นรถตู้ไป แรม ขึ้นยี่ล้อเกี่ยวไว้โอเคมี checkpoint ไป ทำไมไม่เห็นมันเล่นท่าแล้ววะ ชอบเล่นท่าไม่ใช่หรอ เฮ้ยโอ้โหผ่านได้ไกลเลยครับ จังหวะนี้นะเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย ตกใจหมด โอ้โหขึ้นล้อมันยืนพิงอะไรตรงนี้ นี่มันฉาก The Walking Dead นี่นะ โอ้โห โอ้ my god มันไปไม่ได้โอ้โอเค โอ้โหวินาศสันตโล โบกงโบกี้กระเด็นหมดแล้ว โอ้ shit เฮ้ยหลบไป ขอขึ้นหน่อย โอเค เฮ้ยอย่าหลับ ให้ตายเหอะเฮ้ยอัว ใจเย็นใจเย็น1 นาทีแล้วเนี่ย อดได้แน่เลยครับ เหรียญเหลินอะไรเนี่ย ดาว ขึ้นไป คุณหลอกดาว โบกงโบกี้ก็โอเค ผ่านแล้วนี่หว่าตรงนี้ ไป เฮ้ยเฮ้ยเออโอ้โห มัวแต่ดูไว้ข้างหน้า ลืมดูตัว ไป ฮึบ โอ้รถคงรถเคนก็ไม่ได้แดกครับ แหมขับซิ่งขนาดนี้ เอ้า มึงจะมาเททรายอะไรตอนนี้วะ ตั้งนานไม่เท โอ้งานหยาบอะเนี่ย เอ้ย โอ้หัวทิ่มเลย ผ่านมาเนี่ย เฮ้ย ได้3 ดาว เอาต้องเก็บอีก โอ้โห ต้องเก็บอีก8 ดาวครับ9 ดาวนี่หว่า <laughs> ให้ตายเหอะ เอ้ยทำไมด่านนี้ยังไม่ได้ดาว โอเค ด่านนี้แล้วกันครับ ด่านอะไรก็ไม่รู้ครับ ฮึบ ไป แมนแมนเอาขึ้นไม่ได้อีก เฮ้ย โอ้โห โจ๊กเกอร์ นี่มันโจ๊กเกอร์นี่นะ โอ้โห เธอยังคงชัดเจน เวลา ไม่ช่วยให้ ลืมมันใครบอกไว้ speed check เอาโห มีการแอน <laughs> มีการแอนมาข้างหลังด้วยครับ เก่าเกมไปไหน ให้ตายเหอะตำรวจก็หลบไป เฮ้ยแล้วมันโดนโอ้โหมันโดนทุบหน้า ตำรวจ ตำรวจ โอ้ยโอ้ย highest jump jump โอ้โห ยังจะเล่นท่า โดนอัดลูกกอล์ฟเลยเป็นไงล่ะโถ่เอ้ย จะเก่าเกมไปไหน highest jump มัน jump ยังไงวะ อย่างนี้เหรอ เฮ้ย โอ้โหแรมมาก เอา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 อุตส่าห์เล่นท่าซะสวย ไม่เออ ไม่เล่นละท่า ไม่เล่นละ ลูกกอล์ฟจ๋า ไปแล้วนะ ไม่ต้องเล่นท่า ขามึงยังอยู่เฉยๆเลย ธรรมดามึงก็จะขับไม่ได้อยู่แล้ว ขามึงเฉยๆเลย ตอนนี้ขึ้นไปครับ เออ ลองเกตอุ้ยมงได้พอดีเลย เอ้ย อุ้ย ไม่น่าเก่าเกม โอ้ย จะตีลังกาให้หน่อย จะ flip จะ flip ไป ฮึบ แน่ มีเล่นท่า ตำรวจ ตรวจคนเท็จเสร็จสำเร็จ โอ้โห โอ้โห วินาศสันตโล โอ้โห ลงมาชั้นล่าง ชั้นละเออ ไม่ตาย ข้างล่างนี่มันอะไรวะ ข้างล่างรู้สึกว่าจะมีประเด็นอะไรสักอย่าง โอ้โห โอ้โห บ้านผีสิง บ้านผีสิง โอ้โห ตกใจ ยังจะมี horror อีกนะเกมนี้ อุ้ย ระวังตำรวจ เดี๋ยวเหยียบหัวหรอก โอเค ผ่านแล้วเว้ย แหม นี่มันด่านสำหรับการเก็บเงินหรือเปล่าครับ เฮ้ยเพิ่งได้36ดาวเองเหรอ นี่ด่านนี้เลยเอา5ดาวเลยนะ เอาแบบทีเดียว5ดาวเลยนะ วันเดือนปีโอ้โหรู้แล้วทำไมมันถึงขับไม่ได้มันโอ้ยมันขับชนต้นไม้เอ้า อะไรวะโอ้โหอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยอย่าล้มโอเค ล้มไม่ได้หรอกครับ ล้มไปนี่ก็ ไปโอ้โหมีการ speed test เฮ้ยมีกิมสกิด <coughs> ไฮซ้ำพึบโอ้โหเล่นท่าเก่าเกมเอาใครมานั่งปิกนิกแถวนี้วะ ยังมีอารมณ์มาปิกนิกเอ้ยกันไปจะล้มมุยไม่ได้หรอกวันนี้เราต้องไม่ล้มหมู speed check อีกแล้วโอ้โหไปไหนไปไหนเด็ดจะล้มแล้วเอาลงข้างล่างก็ไม่บอกโอ้โหเอ้ยจะขึ้นข้างบนซะแล้วขึ้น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 โน้มตัวโน้มตัวไปข้างหน้าโอเคเพื่อถ่วงสมดุลนะครับถ่วงสมดุลณจุดนี้นะฮะ โอเคเอ้ยหลบไปโอ้โหโดนชนหรอก ไปไปไปเฮ้ยโอ้โหใครมาเล่นหินแถวนี้วะ โอ้โหมุมกล้องเอ้ยอย่าหล่นนะ ท่อนสูงก็หล่นลงไปโอเค อันนี้ต้อง5ดาวจริงๆขอบอกตรงว่าต้อง5ดาวครับ ใช่เปล่าวะโอ้ยได้4ดาว <coughs> ขาดอีก2ดาวครับเอ้ยมันปลดล็อกไอ้นี่แล้วนี่ว่า นี่ world ที่3แล้วครับ ลองเล่น เดี๋ยวเราซื้ออะไรได้บ้าง เครื่องตรงนี้เราซื้อไปแล้วเปลี่ยนล้อไหมครับเปลี่ยนล้อไหมครับ เป็น handling ไม่ได้ดิ max speed มันลดนะครับ แม่ <coughs> speed นี่จำเป็นต่อการพุ่งตัวเป็นที่สุดนะครับ นอกเหนือสิ่งอื่นใดเราสามารถควบคุมมันได้เราสามารถ handle อุ้ยอ้า นี่ไม่ handle แล้วมันยากนะเนี่ยโอ้โห ขึ้นไงวะ หรือมันไม่โอ้ยมองโอ้โหงัดคอเลย ฮึบขึ้นเดี๋ยวไว้จับ ดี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 โอ้ยเดี๋ยวอย่ามงโอเคขึ้นทางนี้เหรอ ได้วะไม่ได้เอาแล้วแม่งหล่นยันข้างล่างเลยเก็บถุง นี่กูมาชั้นอะไรเนี่ย นี่กูมาที่ไหนแล้ว ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ยไป เฮ้ยรถกระบะ โอ้โหขี้โกงชะมัดยากเลยโอ้ยขึ้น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 เฮ้ย มึงจะมาเด้าพื้นอะไรแถวนี้ขึ้น ขึ้น ให้ตายเหรอติดอะไรเนี่ยต้องข้ามตั้งแต่ตรงนี้ โอ้โห ต้องทำไงวะเงยหน้าแล้วกันเอาล้อจุ่มเยี่ยมนี่แหละเอ้า มึงเปราะบางจังวะโดนนิดนึงก็ ล้มแล้วเหรออย่าเยี่ยมไปครับ ลองเกตจับโอ้โหมีเด้งก็ไม่บอก นี่มันเป็นบั๊กนะฮะ บั๊กตัวละครเด้งอีกแล้วครับ checkpoint ก่อสร้างกันเอ้ยขึ้นอ้าวชิบหายแล้วมึงทีนี้งานหยาบ โอ้ยขึ้นแล้วต้องเงยหน้าครับเนี่ยต้องเอาล้อจุ่มล้อ เอาล้อจุ่มล้อจุ่มครับ ไปไปไป เงยหน้า <laughs> เงยหน้า แรม ไฮจัมอุ้ย <laughs> มือเข้าไปติดข้างในนั้นเลยอ่ะ เฮ้ยโอ้โหต้องมาตรงนี้ใหม่เหรอมันยากอะเนี่ย มันยากเข้าใจไหมมันยาก โอ้ย เดมิด ตายไม่มีกระดูกไป ทำไม มันไปยังไงวะต้องนี่เลยนี่เอาล้อจุ่ม ต้องยกล้อสินะ นี่กูยกเกินไปแม่งก็ไอ้นี่ ยกล้อยกล้อยกล้อ ไม่ใช่แล้ว ยกล้อยกล้อ อย่างนี้แหละครับมันเป็นอย่างนี้แหละ แล้วตรงนี้ยังไงเนี่ยกูจะบอก <laughs> มึงเบรกดีๆไม่เป็นเหรอมึงจะเบรกขาเดียวทำเท่ทำไมวะเฮ้ยโอ้โหเริ่มรู้ไต่ น้องหยุดก่อนครับตรงเนี้ย ต้องหยุดก่อนอุ้ยหูอย่างนี้นี่เอง มันเป็นอย่างนี้นี่เองเอ้ยเดี๋ยว แม่งต้องหยุดตรงนี้อีกแน่เลยนั่นไง โอ้โห ขับอย่างเดียวไม่ได้จริงครับ speed check โอ้โหเอาหัวไปหม่งพอดีเลย อย่าเล่นท่า ดีทีเหลวตลอดอย่าขับแข่งอย่ามาแข่งกันโอเค ผ่านแล้วเว้ย เฮ้ย เรามี42ดาวแล้วครับ จากนั้นนะฮะเราจะสามารถเล่นด่านนี้ได้ครับ Storm Rider เป็นญาติกับ Wall Rider นะครับ ไป ฮึบโอ้โหนะเครื่องบินปั่น ใครมาพ่น รถไฟแถวนี้ เดี๋ยวโดนด่าหรอก ไปครับเฮ้ยนี่อะไรวะเฮ้ยตำรวจตำรวจ เอา ตำรวจมึงอะไรเนี่ย ไม่มีความสามารถในการจับผู้ร้าย ไปโอ้โหเฮ้ยต้องเข้าในนี้เหรอ <coughs> เข้าก็เข้าเข้าแล้วไปไหนต่อโอ้โห รอบนี้ผมจะไม่ตายนะแม้แต่เฮลิคอปเตอร์ก็ทำอะไรไม่ได้ มีเล่นท่าด้วย โอ้โหเอ้ยอย่า stop ตอนนี้อ๋อมงเงินมงเงินโอ้ยใครมันเอากระจกมาไว้แถวนี้วะ มึงจะมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถไฟกันทุกวันเลยหรือไงในเมืองเนี้ยฮะ มึงหัดดูญี่ปุ่นซะบ้างนะ โอเคไปครับเฮ้ยเดี๋ยวทะลุโอ้บ้า โดนทับเลย โอ้โหมันเริ่มตรงนี้เลยเหรอ ใจเย็นสิน้องรักไป เราจะต้องลงไปข้างล่างนะครับ ซึ่งเราขับเลยไม่ได้ ถ้าขับเลยเราจะหม่งโบกี้ข้างหน้าครับ แล้วเราต้องเบรก แล้วมันเบรกแต่ล้อหน้าแล้ว อย่าทับ ข้างหลังมันหล่นมาทับนั่นไง เกือบไปแล้วเลย โอเคขึ้น โอเค speed check อีกแล้ว มึงจะเช็คแล้วนั่นรถอย่าชน ไปครับไปครับ เอ้ยอย่าโหมัวแต่มองรถ ไม่ได้ดูตัวเองเลยว่ากำลังหัวทิ่มอยู่ อย่ามาชน ขับดีๆไม่เป็นหรือไงวะ อ๋อ รู้แล้วทำไมล้มเมื่อกี้ใครแม่งเอาลูกระนาดมาขัดก็ไม่รู้ โอเค ฮึบมีการตั้งหลักแบบเก่าเกม โอเค แหลมโอ้ โห มันเริ่มตรงนี้อีกแล้ว พระเจ้า speed check อะ โอเค นี่มันเป็นลูกระนาด ไป ไป ขึ้น โอเค ตั้งหลักอีกรอบ ตั้งหลักไม่ใช่หลักนี้ นี่มันหลักหน่วยแล้ว speed check บางทีก็เท่ไปนะ บางทีมันก็จะเท่ไป ขึ้นขึ้น ไม่ขึ้นถอยนะ ถอยนะ โอเค ไป ไม่เกรงกลัวสิ่งใด เอ้ย โอ้โห ตรงนี้อีกแล้ว ให้ตายเหอะ มัน downloading record อะไรแถวนี้ โอเค speed check นี่มึงเช็คท่าเดิมเลยนะ เมื่อกี้เห็นแฮนด์แม่งหลุดออกจาก มือมึงหลุดออกจากแฮนด์แล้วมึงยังจะขับได้อีกเหรอ ถอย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 เอ้ย ถอยไกลไป เอาติด เครื่องมันติด <coughs> ฮึบ ขึ้นดีๆปะโถเอ้ย แม่งยากกว่าตรงนั้นอีก ตายเหอะ ไปไป อย่าเพิ่งชูมือตอนนี้ not today ยังไม่บรรลุ ไป ขึ้นแล้วเว้ย ตรงนี้ต้องระวังครับ ทำไมมันไม่ไปวะ เอาใหม่ อันนี้น่าจะได้แล้ว ไป ต้องไปต่อ ตรงนี้ล่ะ ทำอะไรแล้วอ้วโอ้ advance นะตรงนั้นน่ะ มันผ่านยังไงวะ ผมว่าต้องเงยหน้าขึ้นแน่เลยครับ เงยหน้าขึ้นเราจะตีลังกามาพอดี โอเควะ มันน่าจะเป็นอย่างที่เราคิดนะครับ ไป รู้ เดี๋ยวได้รู้เลยว่ามัน คือยังไง นั่นไงเล่า advance เหลือเกิน advance checkpoint แล้ว มาก่อสร้างเป็นกรรมกรกันแต่อุ้ย โอ้ย อย่า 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 หลบไป ออกไป โอเค โอเค ไอ้น้อง โอเค โอเค พี่ขอไปก่อน แล้วจุดนี้เราขึ้นมา สูงเหลือเกิน สูงไปไหนเนี่ย ขอบันไดได้ไหม ขอบันได ขึ้นไป ขึ้นไป เราจะพบกับสิ่งเล็กๆ ที่เรียกว่า download record flip meter flip โอ้ให้ flip ไหมเหรอ เฮ้ย โอเค ถ้าให้ flip แล้วก็ลองดูก็ได้ เรียบร้อย โอ้โห flip Flip เยี่ยมได้ตังค์ด้วย เฮ้ยเฮ้ย airport airport โอ้ย ชีวิตมึงนี่ โอเค ผ่านแล้วเว้ย โอ้โห ใช้เวลาไปเยอะมากครับ เหนื่อยเลย เล่นเกมนี้แม่งเหนื่อย ใช้พลังงานเยอะมากครับ ใครที่สนใจอย่าลืม <laughs> มีขายอยู่ใน Steam นะ ราคา 15 เหรียญด้วยกันครับ สามารถซื้อ Steam Wallet ได้ที่ตัวแทนจำหน่าย gamefeeling.com นะครับสำหรับผมก็เดี๋ยว part หน้าจะไปเล่นด่านอื่นๆให้หมดนะครับ แล้วก็ใครที่รอคลิปไหนเกมไหนอยู่ก็รอไปนะ <laughs> เดี๋ยวถึงเวลามันก็มาเองครับ โอเค see you again yesterday เจอปืนครับ